สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามรอบเพิ่นใส่ไว้แล้วพี่น้อง หมานบ่หมานก็ไปลุ้นพี่น้อง เมื่อคืนก็ฝนตกเบิดคืน ตกก็ตกแฮงซ้ำพี่น้อง น้ำก็หลายหลาย เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศของน้ำให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำกำลังขึ้น ท่วมป่าท่วมต้นไม้ ลุยน้ำก่อนพี่น้อง
ได้จักโตละป่า
ได้ห้า เบิดซ้ำนี่บ่รอบ ยังอีกหลังใหญ่ เอา หมานอยู่ หมานอยู่
เออ อันอยู่ฝั่งพุ้นบ่นั่นตัวใหญ่ เออ มาเดี๋ยวค่อยซอยดึง
มีเสือกอยู่บ่
บ่ได้เอาเสือกมา
ไม้ก็ได้
ไม้เนาะ
พ่อคอยจับ
นี่แล้วส่วนบัง
มันลอยได้ลอยได้หรอก
มีไม้บ่อยู่พุ้น
หาไม้ให้เรามาจับอยู่
ลองเบิ่งก่อน มันตื้นๆ ดอกมันหั่น นั่นก็จับดึงมา โอ้ มันนั่นค่อยมัดไว้แล้วบ่ ค่อยมาเบิ่ง เออ น่ะ นี่ไม้บ่ แม่นไม้บ่นั่น
รักที่คำบอกข้ารักเขาสิอยู่ได้ มันแห้งๆ ได้ดอกนึงเอาขึ้นยากเลย โอ้ ปลา
บ่ เดี๋ยว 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 เอา นี่ นี่ นี่
แม่นอยู่บ่ ถืกอีหลีบ่
ค่อยย่างมาก่อนเด้อ มันสิตกบวก ย่าง ย่างค่อยๆ มาฮอดนี่ มันมีฟังอยู่ นี่ต้นทองหน่อยเนาะ ออกค่อยออกค่อยรักบ่ได้ น้ำเลิกนี่ ค่อยๆ ย่างมาก่อน มันสิถึงบ่ นี่ก็จับถึงดึงไปได้เลย ค่อยๆ มาอีก ถึงแล้วบ่น่ะ เขาฟังแล้วบ่
เออ นี่
แม่นอยู่บ่
เออ นี่
เออ
อายา เอ้ย เอ้ย เอ้ย
รอบใหญ่พี่น้อง
วางก่อน
รอบใหญ่ค่ะ
ได้บ่
ต้องไม้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
เออ วางก่อน
เดี๋ยวเด้อ วางก่อนเด้อ ไปเอาไม้นี่ก่อน
เอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง หนัก หนัก รอบมันใหญ่โพด
นี่ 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 นี่
โอ้ มันก็บ่ได้ดอก ฮะ ไม่เอาบ่ได้
แม่นบ่ ต้องหาแบบเกาะเนาะ นี่ก็ได้เอามา เออ มันหนักอยู่พุ้น
โอ้ย แต่ยางมันนี่น้อยๆ ไปทางพี่นะ
ผู้หนึ่งก็ย้านน้ำบ่ จังบ่ลงไป สงสัยย้านน้ำ
ไปมาก็จังได้บ่ไกลอยู่
จักทางนี่
เออ เอาหยังเอามาดึง
นี่มานี่ได้บ่
มันบ่ได้แล้วบัดมันรักเกินหักหรอก คนวิ่งมุงยืน เห็นหูมันบ่ เออ ดึงไปมึง หาแนวมาก่อบ่วะ
เออ หาแนวเกาะ
จมเลยบัด
บ่ได้เอามีดมาเนาะ
นี่ฟังอยู่ ข่อยไปฟังฮอดนี่
เอามีดมาฟังนี่
มีดที่เขียนอยู่ ปล่อยมันอยู่ เออ เออ จะจับ
หักไม้กอพี่น้อง หัก เพิ่นสิกอได้บ่ เพิ่นสิดึงได้บ่
แม่นแม่นแม่น
มาลุ้นพี่น้อง เพิ่นสิดึงลอบขึ้นได้บ่ มีปลาบ่น้อ
จับไว้ที่สั่นพ่อ ข่อยไปได้นะ
อ๋อ บ่ได้อยู่เจ้า เออ เอา
อุ้ย เฮ็ดไปตายจากหัว
เฮ้ย ฟัง ฟัง เดี๋ยวเราเอาเด้อ
เออ เอา
ขึ้นแน่นแล้ววะ
เออ มันติดอีหยังบ่
มันล็อกไว้บ่ ไว้
มัน
บ่แม่นเอาเสือกมัดไว้บ่
โอ้ย ดึงบัก
มัน
มันมัดไว้ มันตอกไว้
ป้าที่คือบ่ได้
เอา
ดึงบ่ขึ้น
จะไปมุดไปสิล่ะ
ถอด ล็อกไปยังไงวะ
จักมันล็อกไว้ยังไง
จะไว้ได้
เออ เอา บ่ขึ้น มันต้องล็อกอีหยังจักอย่างไป มุดเข้าไป ลงน้ำแล้วเนาะ เออ
ทุลักทุเลแฮง
มันมาอะไรวะ
มัดไว้ล่ะ ใครว่า
นี่เหรอ เป็นแบบมันล็อกขัดไว้
มันล็อกขัดไว้เนาะ โอ้ย ไปใครดึงขึ้น
ขึ้นอันเดียว
เออ เออ เอา
เมื่อยเลย
เอา เอามา
เอา ไป
นี่
เหลือพอโตบ่ป้า ถืกบ่ป้า
ป้า 20 กิโล
แม่นอยู่บ่ คือคุยแท้ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ลอบใหญ่ โอ้ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกฮอดบ่หลาย ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่
หนักเลย เออ อันก้นมันขาดยังบ่โต
เออ
ลอบใหญ่อีหลี บ่แม่นลอบน้อย
มาแล้ว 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 เอานี่ออก
ใส่ละปลา
พูดดิ
ใส่ละปลา ปลาพี่น้อง น้ำปลา
ขึ้นมาขึ้นขึ้น
ถืกอยู่ ถืกอยู่ ถืกอยู่
ปลาสเตียเห็นบ่หุ่น
โอ้ย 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 ปลาเว้ย ปลาเว้ย
โอ้ย ปลากด
พุ่น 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 เต่าก็มี
เต่าก็มี หอยเชอรี่ก็มี ปลากด ปลาดุกอยู่บ่ มีอยู่บ่
ปลาดุกบ่มี มีแต่ปลากด ปลากด เต่า เออ เอาเต่าไป
มาเด้อ มาเด้อ กินปิ้งปลา
ปิ้งปลามาเด้อ มีแต่มือกะ พุ่น
กดสองเว้ย โอ้ ปลากดใหญ่เลย
ปลากดใหญ่ ปลากดใหญ่ เออ อ๋อ รอบใหญ่เด้นี่
รอบตัวนี้ใหญ่แฮงท่วมหัว
รอบท่วมหัวเลยรอบ
เออ
เออ
สองกว่าอยู่ดอก
2 โลกว่าพุ่นมั้ง
มาเอาไปปิ้งเด้อ มา มา มาเอา มีแต่ปลากี่ขีดินทราย
ปลาสดๆ กินแซ่บขนาดนี้ ปลาสดๆ
ปลาสด เออ หักเงียง หักเงียง
เต็มมากเลย
พุ่นตัวใหญ่
ใส่ตัวใหญ่
เออ เออ บ่ได้คั่ว พุ่นเต่าใส่เต่า
เอาเหล็ก ปล่อยเด้อ
เต่า
เต่า
เต่า เต่า
เต่าพี่น้อง เต่า เต่าน้อยดอก บ่แม่นเต่าใหญ่
เออ
ปล่อยไปคือเก่านั่นล่ะ
เออ มีอย่างปลาใส่ถุงเกิน
ไปเถอะแม่เต่า ปล่อยละเด้
เออ กินดอก
บ่
ตัวน้อยๆ หนึ่ง
เต่าลาบ เต่าน้อย มื้อนั้นหมู่เพิ่นเอาไปปล่อยใส่บ่ พวกหอม ปล่อยห้วยใดบ่
ห้วยอยู่ไฮ่เพิ่นนี่มั้ง
นะ
เบิ่งกี้ปลากดใหญ่หุ่น
เออ ปลากด ปลากด
หักหนักนะเฮียบอก
ออกเลยทางนี้
เออ ไปละ
โอ้ย ต้องนำอีกเลย
โอ้ โอ้
เอ้ย หักยังไง
ปลากดใหญ่ แม่ไข่เดี๋ยวนี้เนาะ
เฮ้ย ไข่เลย
ไข่ดีนี่ ปะปะปะเลย อ้าว
เกือบ 3 โลพี่น้อง รอบสองอัน
เออ
เอาไป
3 โลแล้ว
หากินมึง ปล่อยมึง
ปล่อยลงหันบ่
<laughs> สูงหนึ่ง
มึงไปเอง
รอบท่วมหัวพุ่น
รอบก็รอบคักรอบแน่พุ่น
รอบยักษ์
รอบใหญ่ รอบน้อยกับรอบใหญ่พี่น้อง นั่นอันน้อย
เอาตัวนี้ไปไว้หั่น
นี่อันใหญ่
ฮะ ไว้หม่องเก่ามันดิ
เอาปลาแล้วก็เอารอบลงน้ำขึ้นแล้วพี่น้อง
จำหางมันไว้ให้ข่อยเด้อ
ฮะ
จำหางงามัน
หางตัวใด
งาเขามันนะ
งาใส่หลัง
นี่สิ
ตรงไหน
โอ้ เออ นี่จำหม่องผูกไว้อยู่
โอ้ เออ
อันนี้เพิ่ง
มันมีหม่องผูก
เออ โอเค ไป ค่อยน้ำ เดี๋ยว
หาม
ไปดึงจะรักหัก
หามลงมา
เออ กันมัน
หามรอบลงน้ำ ลงน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวลงมาได้บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว
จะลงไปก่อน
เอามาเพิ่มใหม่ที่เขา โอ้ ทำรถนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ
เพิ่นเอาไปลงหม่องเก่าแล้วพี่น้อง
กดลงมา ปล่อยเลย เออ เอา ปล่อยผ่านฝั่ง ปล่อยเลย ดึงมาเองดอก
นี่ผูกกับอันนี้บ่ได้
ได้ บ่ บ่ผูก
บ่ผูก
เออ
เฮ็ดจั่งใด ไม้ใส่บ่
บ่ มันบ่หนีได้ไงป้าน พอดีกำพองเลย
นี่ผูกจังซี่บ่ดี
เดี๋ยว เอามือก่อน ได้ละคน เออ ถึงบ่
เออ นั่นคน อ้าว อีกคนไว้เลยบ่ อ้าว อ้าว
ครึ้มเขา ครึ้มเขาอีกแล้ว ใกล้สิตกอีกแล้วฝน
ตอกลักมึงนี่ ใส่จริงๆ
ฝนนี่ก็ตกมื้อนี้มื้อที่สามแล้ว
เอา อัดเอาเลย ผูกเลย
เชือกผูกไว้ก็ได้เนาะ
เออ
บ่ต้องเอาเชือก เอาเชือกมัน
บ่ เชือกมัน
บ่ เชือก
ฝนก็ตก เสียงฟ้าดังพึม ไฟดับปึ๊บเลยพี่น้อง ดับก็เรียบร้อยเบิด เทิงเน็ต เทิงหยัง เทิงไวไฟ ไปนำกันเบิดเลย ไฟดับ
มันบ่หนีดอก เออ ผูกก็ตัวนั้นไว้ก็อยู่แล้ว ผูกกันก้นแล้วนี่ เออ เออ หาลักตอกบ่ใส่นี่
ตอกใส่ นั่นลักน่ะ
เฮ้ย
นั่นน่ะ
ลักกันถอดบ่ได้
ถอดบ่ได้
มันก็มัดอย่างนี้
โอ้ บอก
เดี๋ยว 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 ไปหามา
โอ้ เบิ่ง เบิ่ง ใส่ลักพุ่น มันแน่นแน่ ซอยกัน เทียบเลย
มาบาดอยู่
เออไปอยู่
อยู่แล้ว
มันลึกนี่เอามาตอนหน่อยหนึง มันลึกไป ฝุ่นทิ้งน้ำไปเอาอยู่ฝุ่นเลย มันเสียวเลย
โอ้ยใหญ่ไปช่วยได้บ่ขาด
นี่แหละพันนี่
หรอ
โอ้นี่เอ้า เออ
เอาว่างลงบ่ว่างลง เออพ่อ
เออ ใช่มันนะตัวนี้รถ
ตัวหน่อยอะไรบ่
บรรยากาศพี่น้อง
ตัวหน่อย
ฝนตก
ใส่ไว้ก็ดี
น้ำท่วม
เอาเองมันดอก
แม่ มาตัวนั้น
ถ้าเข้าบ้านดีๆทางเข้าบ้าน ว่างว่าง
เอาแต่เฮ็ดแค่นี้ที่น่ะ ตัวนั้น
ตัวนั้นมันเลิกแห้งเลย ไม่จังไดก็ว่าอยู่
จับโยนไปก่อนดู
เดี๋ยวก่อนไปบุญก่อน นี่จะไม่
เอามาพี่
บอกกับน้องสาวพี่น้อง
เอาใหม่ไปเรียก
น้องสาวก็อยู่ในกล่องในโทรศัพท์ <laughs> เพิ่นอยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวก่อนเด้อ ไปเห็นรักมันอยู่นี่
จังไดอันนี้หัวไปถือ
เออถ้าเขาทางพี่อะเดี๋ยวก่อนจะพอมาได้ เดี๋ยวก่อน นำห้าวให้ไรก่อน ไปแล้วทุกคนเห็น จอยหมูเห็นแล้วเอามา เดี๋ยวถ้ามาโอ้นี่รักมันมีอยู่ มา เออโอเคเลยบัด
เออ
เออปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเลย
เห็นเนาะ
ลำไม้ใครก็
บ่ โอ้ยรักมันก่อน เออ เหยียบห้าวมันเอง มุดเบิ่งเลยสิ มันจะได้บ่ถึงปองมันนะ ปล่อยเพียดอย่างดีเลย ปองมันอยู่ถึง ปองมันปลาได้
เป็นจังได
ข้างยังกดมัน
ต้นโพบ่
เดี๋ยว เออทางถึงแล้ว อ้อยมึงเฮ็ดหยังซี่ เออแม่นี่คือว่าให้ละ เรือบ่
ใช่ล่ะ
เออแล้ว
เรื่องมัน
เดี๋ยว
โอ้ยงาม มากครับ
น้ำขุ่นเนาะ
เออ
เทียบไปหรอกจะเมื่อเหรอ
เนี่ย
เชียงออกมาใหม่อีกเนาะ
เออ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
ไปก่ออีกเนาะ
ใช้ว่างแล้วบัด
วางอีกเออสูงก่อน
ไปเมียเมีย
กลับบาทแล้วพี่น้อง
ที่มาไม่เชียงเนาะ
เออ
ตัวงัวแตก
เป็นยังไงบะ
ในเรา 3 โลอยู่ดอกพี่น้องป่า
เออ
มันก็สิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง
เออ เด้อพี่น้อง
ไปกินปีป่า
ไปกินปิ่งป่าตอนเที่ยง ปลายางพาราด้วยพี่น้องนี่ ยางพารา บ่แม่นของเจ้าของดอกพี่น้อง ของหลานสาว ปลาย่างปลาอ่อมกับพูนเนี่ยไปเห็นใกล้ๆเขียวๆพุ่นพี่น้อง
จมหา ป่าหลาย
ปล่อยให้ก็ได้
อันแบกขาวๆนั่น แหพี่น้องเพิ่นว่าสิมาตึกแหน้ำมันหลายไข่อยู่มันได้ป้ารอบพี่น้อง ไปพี่น้องมันไปพอกันอยู่บ้านพุ่นละ แบ่งปลาก่อนจ้า
ก็เลยมันบ่อยากหัก
ครับ
มาหาเหยื่อ มาหาเหยื่อ ลมเย็น
แบ่งสรรปันส่วน แบ่งพี่แบ่งน้องกินได้พี่น้อง บ่ได้เอามากินผู้เดียวดอก
หอมเหมือนนี่ก็ได้ ตอนที่ข้านี่แหละครับ มาเอาข้าง
บัดนี้ปลากดนี่เฮ็ดจั่งใด
ก็เอาไปตัวใหญ่
หลังจากแบ่งปลากันแล้วก็ย่างปลาก่อนพี่น้องบัดนี้ ย่างปลากินกับข้าวเที่ยงก่อนพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เล็กอย่างก็ห่างๆดอกพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิสุกละ ฝนก็เซาตกแล้วพี่น้องมื้อแลงมันสิตกอีกบ่นี่ เดี๋ยวนี้ก็เช้าแดดออกละ ถ้าเบิ่งแต่มื้อแลงอีกพี่น้องกลางคืน 2-3 ทุ่มพี่น้องมันตก 2-3 ทุ่มก็ฝนตกเมื่อคืน ตกจนฮอดแจ้งฮอด2 โมง 3 โมงเช้า กำลังเหลืองๆเลย กำลังเป็นตาแซ่บพี่น้อง ปาด ปาดแดดออกบาด แดดแจ่มแล้วพี่น้อง เอาใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง รอใส่ถ้วย รอใส่จาน ถ้วยกับจานก็คนละอย่างเลยเนาะพี่น้อง เอาเว้าผิดเว้าถูกอยู่เลยล่ะพี่น้อง ปลาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ สิจบคลิปส่ำนี้ละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มันแห้งๆ ละลายออก มันละลายบ่ออก ตากแดดตากลมอยู่